สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่า
สบายดีแอนนี่เด้อ
ใน
สวัสดีโรตีเด้อ
นะลูก มื้อนี้มาพ้อกับสามสาวคือเก่า
มือใหม่
วันนี้เราจะทำอะไร
มือกาบอลเด้อ ปิ้งลูกซี่
วันนี้พวกเราจะมาปิ้งลูกชิ้นกันนะทุกคนนี่ไงอู้ ค่อยๆกินได้นี่
แซ่บตัวใหญ่
บ่ค่อยเคยกินอยู่สวรรค์ตอนค่อยเฮียนอันปี2กินแล้วก็จนได้ไปโรงหมอ
เป็นหยัง
เจ็บท้อง ขอโทษนำถ่ายได้เลย อันนี้แหละแล้วก็ลาบเลยบ่ได้กินถามเดี๋ยวนี้แล้วก็เจ้าซื้อมานี่จัง
อ้าว มื้อนี้ลองอีกมื้อนี้
มื้อนี้ลองอีกลองอีกคันเจ็บท้องอีกกับ่กินเลยเสือคนนี้
น้องอี
มาโอ้ไม่ก็บ่ได้ซื้อเอาได้ถือเงินไปบ่พอก็เลยมาพาไม้ถูเอา
เห็ดเอง เริ่มเสียบ
อันนี้เขาจะปาดอันนั้นเนาะหั่นมาสิบ่หรือว่าปิ้งมาสิเลย
ปาด
ปาดก็ได้สาวแอนนี่เพิ่นจะ ไปเฮ็ด น้ำจิ้มไง น้ำแจ่วหั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นอาสาเฮ็ดเองเพิ่นว่า นี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นสิกลัวได้ใหญ่เนาะอีหยังใหญ่
ไงเนาะ ลูกซี
<laughs> อย่ามาอย่ามา มันแดดหั่น บ่แดดติ ใหญ่เนาะเพิ่นว่าว่าหาก็ได้
ไงคือผู้บ่าวนี่
นี่คือผู้บ่าว ว้าวไปเลยๆสาวแอนนี่จะเฮ็ดหยังนะ
ไก่กล่องเนาะ
บ่ ไก่กล่อง สาวแอนนี่
เคินกล่อง
สาวแอนนี่คืออยากเขินๆเด้ มื้อนี้เราจะมาปิกนิก ปิกนิก
เข้มเนาะ
แคมน้องถ้ากินปิ้งลูกชิ้นฮ้อนหลายเขาก็จะถีบกันลงน้อง แม่นบ่
ไปตีเขา
<laughs> คือสาวพรบ่
อืม
<laughs> เจ้าบ่ย้านติ
อืม
ฮะ
มีบ่าวแม็กเด้
แต่วันมีบ่บ่าวแม็กนิรนามคะ
มี
มี บ่นี่ อันนี้จะเป็นลูกหนึ่งเขาจะผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งให้มันเป็นสองเพราะว่าปีกมันจะได้สุกไว ไปตัดภาพไปตอนที่เฮาลงแคมน้องกันเลยเนาะ โอ้โหแจวสาวแอนนี่อีถ้วยก็อยากบินบินแน่น้อยนึง เป็นตาแซ่บอีหลีโอ้ไป
เสร็จแล้วเด้อไปกิน
ไปน้ำมือนี้เฮาไก่อบเฟืองไปได้นี่โห
เป็ดอบเฟือง
อานะถือแน่อย่าถือแต่กระโต้ร้ายเห็นว่าก็ได้ ไป
ข้าวหลบนี้ได้นี่
ฮู้ คักกะลีอุดมสมบูรณ์แห้งอะไรเฮือนสาวแอนนี่นี่ อันนี้หน่อไม้เขาเนาะ เขาจะได้รู้ว่าเรารักจริง เราไม่รักหรอกค่ะ เราอยากเราก็ขอ
โอ้ยเป้ขอเด้อนั่นเด้อ
นี
อย่างลงธรรมดาก็ว่าญาติแล้ว
่
มีเครื่องลงอีก
ไป
อยู่สูเสียวเด้
อู้กระท่อม
เอาเสียดอกไม้กันยังไปนี่
อันนี้โบแมนยังได้กระท่อมทำใจ
ไปจะไม่เอา
สาวแอนนี่เอ้ย
จากความใจถูก
เอาสู มาไปมาไปก่อน ไล่มันนะมิ ไปไหม
ปู
จริงๆไปไหม
อ้าว
สูดกดมัน ว่ามันจะถอยสู้ให้มันถอยก่อน
แม่ม่านบ่หามาฮะ
กำลังมาเฮ้ย
กำลังม่าน
มาทาง
อย่าอันนะแม่
อันนี้สิ่งอร่อย
โอ้ทางลงสุเพิ่นกะ คักขนาด
ลองแต่เห็ดเฮ้ย
เห็ดแบบอนากาโบเนาะ
พูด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 
โอ้ยไป
เอาเอาเอา
กันเด้อ
ไป
โลกมาสู้ที่หายกูเด้อ
บ่หายดอก
บ่เอาเด้อ
เตะซับ เบิ่งหาสิไปบัดนี้ ไปเด็กๆสิไปนำบ่นี่
มีแต่ตัวเดียวแหละมาตัวนามาบ่ได้
เป็นหยังตัวเถิก
มันบ่เป็นมา
ว้าว
มันบ่เป็นพวง
เบิ่งนี่
โอ้ยมันห่อนเลย
ได้ได้ได้
ฮ้อนตัวไหนก็เย็น
อยากเลย
จังไหนก็เย็น
รู้ว่าเขาให้เป๋สื่อกาแฟนุ่มก่อน
น้ำปั่นพบอลงมา ว้าโธ่
แหบคอ
กระท่อมทำใจคักอีหลีนี่ เบิ่งโผ ตายเสียดายนะแกมาไม่ได้อ่ะ
กระบาบพกนางเผาได้
กระบาบเนาะ ไฟเขาก็ติดแล้วนี่ ปิ้งหิวข้าวแล้วได้นี่ นี่
ใช่ว่าอันนะ
<laughs> ตัดภาพมาตอนนี้ขึ้นมันแต่น้องเพราะว่าเป็นอะไรได้อยู่น้องค่ะ
ห่อนแห้ง
ฮ้อนฮ้อนจนแบบ โอ้ลงไปคราวเดียวเอือสัตว์จุกจวก <laughs> สำนานต้องขาดใจสามซ้อย โอ้มื้อนี้ แจ่วกับสาวแอนนี่เฮ็ดให้กินปิ้งกับสาวแอนนี่ปิ้งให้กิน แซ่บขนาดโธ่
อ่ะผู้บ่าวพี่ไล่อีแล้วนี่บ่มีผัว
โสดบ่เฮ้ย
บ่เต็มร้อย
บ่เต็มร้อย50เนาะ
แม่น50 50
50 50เขาเจ้าเปิดเพลงข้างๆเฮือนเฮาเนาะดังบักดังๆหนึ่งร้อยมาหาแน่ร้อยมาหาแน่อยู่ <laughs> ให้ผู้ว่าสำหน่อยร้อยมาหาเว้ย
ก็ซูมมานะแม่มาเบิ่งเออซูมมานะแม่ ถามมันสุกปะเนี่ย
ถามมันสุก <laughs> สาดเฮาโอ้ยว่าสิได้นั่งอยู่น้องแล้วก็กินแล้วแล้วก็แบบถีบกันลงน้องเด้ แม่นแล้ววะ บ่ได้ถีบซ้ำ
เมาเมาหันดอกกระสุกกันลงน้องแล้ว
แม่น โอ้ อันนี้ก็
แจ่วกันเนาะ
แจ่วค่ะก็เลยใส่ผักหอมเป้ได้นี่ ผักบัวผักหอมบ่มี พอผักบัวผักหอมแพงมัด 5,000 มัดซำนี้แหละซำนี้ 5,000 โอ้ยเฮาว่าอุ้ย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  เฮ้ยซื้อไว้ได้ก่อนค่ะ
แพนด้า
แพนด้า
แม่นเข้ากล่องอีก
เฮ้ย <laughs> โอ้ยนี่
เดี๋ยวเขากล่องเด้อ
กำลังจะสุกนะ เราจะได้กินแล้ว
ทางกอกไปเด้อ
ผ่านไป1 นาที เกือบใหม่ มาแต่นั่งร่มกัน
แน่
โอ้ ทางนาเอาตู้มาเปิดเลย บ่ฟ้าวนะ ฮะ เพลงเขาก็เปิดให้ฟังเลยแดนอย่างดี
เอาในเฮือนบะ
จะหน่อยก่อน
เออใช่สาว
วะ เอ็นดูเอ็นดู <laughs>
เขาเจ้าของ
แพนด้า ว้ายมือตาเมื่อยตัวทึก เมื่อวานนี่ว่าสิได้กินปิ้งฮอนดอกลูกศิลบ่ได้กินจำได้มากินมื้อนี้ โอ้คัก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  ฝีมือ สาวแอนนี่เฮ็ดได้กินมื้อนี้เป็นแม่ซีเฮือนแล้วเสี่ยวเฮากะ ตะกี้มีแต่สู่เฮาและเฮ็ดให้กินบัดนี้ให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน เห็นบ่
แม่น
<laughs>
ตะกี้ไปน้ำหมูหมูเห็ดได้กินตะกี้นะ
ตะกี้มีแต่หมู่มีแต่หมู่มีแต่หมู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้เฮ็ด กะยาแรกค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮียนฮู้ไปแต่ก็เฮ็ดแซ่บบัดนี้ฝีมือเพิ่นบ่ตกได้เดี๋ยวนี้แซ่บแฮงคันเฮามาอยู่นำนี้เฮาจักสิว่าสิตุ้ยซำเพิ่นบ่จัก
กินไปกิน
โอ้ทางนั้นก็นางเพียงตัวน่ะ
ข้าวได้
ถามบ่ตัวน่ะกะ โอ้
ป้าไพ่กับทันใจดิ
<laughs> ผ่านไป2 นาที ไฟอันนี้แห้งอะลีไฟเด้เป็นคนต่อไฟนี่เนาะ นี่ คักคักคัก ได้ฟังเพลงเขาเจ้าพ่อมแจ็คเพลงยังได้ เนาะ เด้พี่สาวใหม่น้ำก็มีเด้นี่
แมน
ยามันใหม่นิดนึง
ไฟแหง ป้า
ไฟเอาแห้งได้
แห้งใหญ่ตัวนี้กูเลย
มันฟูหัวใจฟองโต โอ้โหเพลงอะไรเนี่ย
มันต้องสู้มันเลยไหม
โดยข่อยอันนี้เด้ข่อยกำลังเพลินกับเพลงกับเจ้าเด้ โอ้ไป เอาขึ้นมาไหมบัดนี้ สิทากินเลยได้บัดนี้ได้ แม่นบ่สาวอ้วน
แม่นั่ง
บ่ให้กินได้
งามๆเลย
โอ้หมูปิ้งแล้วแล้วพันว่าสิมากิน บ่ให้ซิมเลย โอ้ฮะ ไปใส่อะนะ บ่ไหลได้ วะ <laughs> สาวจะว่าโทรศัพท์หรือเจ้าห้องเอาเด้อ ว้ามาบัดนี้ เอาแล้วเสี่ยว คือบ่เข้ากิน <laughs> บ่ เออเคิร์ดกล่องได้เสี่ยวจังได้ เออแน่แพนด้าหัน
มาได้กิกกี้
แพนด้าบ่แม่นกีกี้
ซูซี่บ่ ซูซี่ ซูหนาด่า
มันรู้จักความเด้อเด้อหันเด้อ เกลือมาแน่
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ FC เด้อ
แน่
อ้าวไม่อ้าวอ้าว
บอกำลังเตรียม
กำลังเกียม ใหม่แล้วมัน
แบบเดียว
ไทยเอาแห้งโพด
ทันใจเนาะ
กินกินแล้วก็นอนไปไปเนาะมันแบบ
เปิดทำไม ตุ้ยให้กินลาย
บอมันตุ๋ยแล้ว
บอมือหนากูค่อยลดไปแล้ว
ดมเอา ดมเอาก็ยังตุ้ยอีเลย
ยางพัน
อร่อย
กินกินกินจะได้โตเร็วๆ
ตัวก็บ่เห็ดอัน
เนาะ
อุ้ยล้มฝา
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
แซ่บ
ตัวนี้ละแซ่บกูหมู
<laughs> เอาไปเป็นยัง
ไปนำเสียงเพลง
<laughs>
หนักออก
อ่ะขออนุญาตกินก่อนเด้อ นี่ ยังบ่อิ่มอยู่บ่สาว
ไปหลังไฟหมู
หลักไทยหมู่
จะนี้มันเป็น
อิ่มแล้วบ่สาวสาวโรตี
อิ่มแล้ว
สาวโรตีคนโกไปพอบ่บ่มีหยัง <laughs> อันนี้ แล้วสิได้ไปไทยแล้วเนาะ
จะไปตามหาหักแท้
เหม็นบ่
ให้ FC ไทยหางานให้หน่อยกว่า
บ่แม่นเรทเงินบ่
งาน
ให้ฝาก FC ไทยหางานให้เฮาแหน่
หางานให้ในเด้อ
เฮาสิไปกับปูเป้เนาะทุกคนเฮาสิได้ไปไทยแล้วหางานให้ FC หางานให้เฮาแหน่ เพราะว่าอยู่ประเทศลาวมันบ่รอดเงินเฟ้อแฮง มันก็เลยว่าบ่กุ้มตัวเอง
ต้องไปทำงาน
ต้องไปทำงานหาเงิน
โตแล้ว
นักล่าใบพัน
นักล่า
ใบหยวนมัน
นักล่าเงินบาท
เงินบาท เงินยวนบ่ไหว
หางานให้แหน่เด้อ FC เด้อถ้าไผฮู้ก็แนะนำมาแหน่ สิได้ไปปะได้อีก 2-3 วัน 4-5 วันแหละ 2-3 วัน ไป
2-3 วันเราก็ไปแล้ว
กิน เฉพาะจังอ้วน
กินเป็ดคลิป
นอกคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเฮามาได้กินลูกชิ้นน้ำหมูมื้อสุดท้ายแหละอีก 2-3 วันก็กลับแล้ว กลับประเทศไทยไปเฮ็ดเวียก
แม่นละ
เนาะ
เศร้า
สาว
เศร้าที่บ่ได้เห็นหน้าหมู่มัน
หล่อน
เปะ
ให้ตายแต่เผากู
หนาคือมึงเลยนะ
ลูกครึ่งฝรั่งเลยเนาะ
เออมึงก็คือแล้ว <laughs> เมพันมาจ้า
เนพัน ไปเฮ็ดพอพัน
เอาละทุกคน คลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลาย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืม
กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง
ติ๊งติ๊ง
หางานให้สู่เฮาแหน่เด้อ สู่เฮาสิไปไทยกับปูเป้วังสะเพา
รถติดนำเด้อ
รถติดนำเด้อ แอนนี่เด้ บ่ไปดอกเนาะ
ไปติดตามเลยเด้อ ติดตามข่อยดอก
ติดตามช่องติ๊กต็อกบ่นี่
บ่ ช่องเฟซก็ได้
ช่องเฟซก็ได้ แอนนี่คำเพิงสีตัวไทยเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย